สวัสดีครับ พบกันกับมุมมอง Cryptocurrency นะครับ by หนีดอย ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 นะครับ เมษายน 2022 นะครับสำหรับ Cryptocurrency นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่ตัว BTC ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว BTC เนี่ย อาจจะเล็กๆนิดนึงเดี๋ยวนะ ขยับนิดนึงครับ 45,000 คือตอนนี้ BTC นะครับ นี่เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ มันจะมีทั้งหมด ถ้าเกิดใครเพิ่งมาใหม่จะมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับสีส้มเนี่ย 25 สัปดาห์ สีฟ้า 50 สีเหลือง 100 แล้วก็สีม่วงจะเป็นเส้น 200 นะครับเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวแท่งเทียนนะครับ อยู่ตรงแถวที่ ราคาครับ 46414 นะครับ แต่ว่าในตัวเส้นสีส้มเนี่ยจะอยู่ที่ 48,000 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าเป็นขาขึ้นหรือยัง ผมก็บอกว่ายังไม่แบบ 100% นะครับ แต่ว่ายังอยู่ในโซนที่แบบมีการเขาเรียกว่ากำลังจะไต่ขึ้นไปแบบ ขาขึ้น 100% นะครับ ทีนี้ในมุมมองของตรงบริเวณนี้เป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้ราคา 46,000 ถามว่า เริ่มขึ้นมาระดับหนึ่งไหมก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วครับ ถามว่าถ้าเกิดใครอยากเก็บระยะยาวราคาตรงนี้เป็นยังไง ถ้าถามผมผมว่าอยากได้ต่ำกว่านี้สัก 40,000 41,000 42,000 ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ก็พอทยอยน้อยๆซื้อได้นะครับ ส่วนขายเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่จุดขายนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขายจริงผมว่าไปรอขายที่ 48,000 แล้วกัน ถ้าเกิดใครเก็บมาตั้งแต่ 30,000 35,000 นะครับก็ 48,000 แนวแรกแล้วก็ 52,000 กับ 56,000 นะครับแนวถัดไปนะครับ ส่วนถ้าอยากเก็บระยะยาวก็ต่ำกว่า 40,000 เช่น 35,000 อย่างเงี้ยได้นะครับ 33,000 ได้ 30,000 ได้ประมาณนี้นะครับ อย่างตัวเส้นที่ผมขีดไว้เนี่ยก็ประมาณสัก 34,000 35,000 เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่ตัวเหรียญ Ethereum นะครับ ตัวเหรียญ Ethereum เนี่ย จะพบว่า เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวแท่งเทียนเนี่ยมันจะไป เรียกว่าไปโจ๊ะตรงแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์พอดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับ ซึ่ง 3,500 ของเส้นสีส้มนะครับ คือ 25 สัปดาห์ ในราคาปัจจุบันก็คือ 3,495 คือมันพอดีกันเป๊ะนะครับ ก็คือแทบจะเป็นเรียกขาขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าใครจะเป็นเชิง follow buy ตรงนี้ผมว่าพอได้นะ ถ้าเกิดใครจะเป็นขาแบบเก็บแบบทยอยสะสมเมื่อแบบระยะยาวนะครับ ผมมองว่าน่าจะย่อนะครับแถวสัก 3,000 ถ้วนน่าจะดีกว่าหรือ 2,500 อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดใครมองว่าจะเป็นขา follow buy รอขาขึ้นก็ถ้าทะลุ 3,400 ไปได้โทษครับ 3,500 ไปได้ก็ follow buy แล้วก็ล็อกขายที่ 3,900 กับ 4,100 นะครับ ส่วนต่อมาที่ Binance นะครับ Binance เนี่ยก็จะเห็นว่ามันไปชนยืนอยู่แถวๆสักเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์นะครับ ยังสู้ BTC หรือว่า Ethereum ไม่ได้นะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้เสียทรงขาขึ้นเขาเรียกว่ายังอยู่ในทรงขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ยังไม่ 100%นะครับ ถ้า 100%ก็ต้องเหนือ 480 ขึ้นไปนะครับ ถามว่าตรงนี้ถ้าเกิดจะเก็บได้ไหมนะครับ ผมว่าได้นะ ก็คือไม้แรกสัก 415 นะครับ ไม้ที่ 2 370 แล้วก็ไม้ที่ 3 ก็คือประมาณ 320 315 ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมา Ripple นะครับ Ripple เนี่ย คือมัน แทงทะลุไอตัวเส้น trend line ตรงนี้ไปนะครับ จะเห็นไอ้ที่ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแท่งเขียวยาวๆนะครับ แต่ว่าพอมาเจอ ตัว spinning top หรือลูกข่างสีแดงนะครับก็เห็นว่าเนี่ยมันพยายามจะขึ้นไปแถวๆสัก 0.93 ครับที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับ แต่ก็ไม่สามารถทะลุได้ แล้วก็พอมาเจอเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์ซึ่งมันมี dead cross ตรงนี้นะครับตัดลงมา ก็ยังไม่สามารถทะลุได้นะครับ เพราะงั้น เขาเรียกว่าแม้ว่าจะผ่าน trend line จริง แต่ว่าทรงก็ยัง เขาเรียกว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครจะรอรับนะครับ แบบระยะสั้นรอแบบ ได้นะครับ อาจจะทยอยน้อยๆที่ 0.77 นะครับ ส่วนตัวผมเองก็รอระหว่าง 0.33 ถึง 0.52 นะครับ เพราะว่ามันได้ทุนค่อนข้างต่ำแต่อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะคอย ช่วงนั้นเลยไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาข้ามมาดูที่ Cardano นะครับ ในส่วนของ Cardano เนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นลักษณะที่เรียกว่า แทงทะลุ trend line เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราตีฟิโบนัชชีนะครับ ตัว 0.5 ของที่ผมตีไว้เนี่ยประมาณสัก 0.24 0.25 เนี่ยก็ยังไม่ทะลุนะครับ ก็หมายความว่าต้านที่ 0.24 เนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าสนใจคือมันไม่ทะลุผ่านสักทีนะครับ ถ้างั้นเรามองเป็นการเล่นในกรอบสั้นๆก็ได้ก็คือไปรับที่ 0.95 นะครับหรือ 0.94 อีกจุดหนึ่งก็คือ 0.78 ก็ตรงบริเวณนี้ครับก็น่าสนใจแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวแท่งเขียวที่มีแท่งยาวเนี่ยครับถ้าจะดู volume ตรงนี้มันก็ไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ เป็นการแท่งขึ้นมาแบบ volume ไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีการย่อนะ ผมว่าสำหรับ Cardano นะอาจจะมีการย่อนะครับ แต่ถ้าย่อแล้วไม่หลุด trend line คือสีเหลืองลงไปเนี่ยผมว่าน่าสนใจคืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าจบการปรับฐานไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Solana นะครับ Solana นี่สวยเลยนะครับ ก็คือทะลุ trend line ตรงนี้นะครับ เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ครับ120 นะครับ ทะลุขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ทะลุ 130 ไปแล้วด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ 139 นะครับ ก็จะไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 150 51 โดยประมาณนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดการขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอพักสักนิดนึงถ้าเกิดใครชอบนะครับ พักฐานแรกก็มา 120 นะครับ น่าสนใจ ต่อมาก็สัก 110 นะครับ ต่อมาก็ประมาณ 94 นะครับสำหรับใครอยากเก็บที่ Solana ส่วนใครอยากขายก็เป้าแรกก็เป็น 150 นะครับ 700 174 175 นะครับ เป้าที่ 2 ตรงนี้ นี่มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่ volume ซื้อขายเยอะสุดก็คือประมาณ 190 นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านหนึ่งที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ต่อมา Polkadot นะครับเราเห็นว่ามันมีการยก low ขึ้นตลอดนะครับแบบนี้ทรงสวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการผ่านทะลุแนวต้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ประมาณ 22 นะครับนี่เอามือไปวางนะครับเมาส์ก็เกิน 22 ครับเพราะงั้นเป้าต่อไปเนี่ยจะไปทดสอบที่ 24 25 แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเก็บนะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ 23 นะ ก็รอสัก 20 21 22 ประมาณนี้ก็ได้ถ้าเกิดทยอยเก็บนะครับ อีกไม้หนึ่งก็ประมาณ 18 นะครับ แล้วก็ 16 ตามลำดับ ต่อมาเรามาดูกันที่ Avalanche นะครับ ตัว Avalanche เนี่ยก็จะพบว่าเหมือนกันนะครับ ก็คือทะลุแล้วยืนได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 25 อันนี้เรียกว่าเป็นขาขึ้นแบบสุดๆนะครับ ใช้คำว่าขาขึ้นแบบสุดๆตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใคร follow buy มา หลังจากที่มันยืนได้เหนือประมาณสัก 87 นะครับ มันก็ทะลุลอยลำขึ้นไป 99 เลยนะครับ แล้วพอมันเจอแนวต้านตรงนี้นะครับแถวๆสัก 98 99 มันก็ปรับตัวลงมา ตอนนี้อยู่ที่ 99 นะครับ ก็คือกำลังเผชิญแนวต้านอยู่นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ผ่านต้านไม่ติดก็จะทดสอบที่ 115 นะครับ คำถามคือควรเก็บไม้ไหนนะครับ ก็ผมว่าประมาณสัก 84 74 64 ตรงนี้น่าสนใจ เอาเป็นว่าถ้ามันไม่หลุด สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าผมว่าถ้า 74 เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากตั้งรับไว้นะครับ แต่ถ้าหลุด 74 ไปเนี่ย มันอาจจะลงไปถึง 53 58 64 ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเสียทรงแบบขาขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อมา LUNA นะครับ ตัว LUNA เนี่ยมันทะลุ new high เดิมไปแล้วนะครับ ก็อันนี้คือทะลุทั้งสามเหลี่ยมแล้วก็ทะลุ high เดิมตรงนี้ครับตลอดกาลไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปดาวอังคารไปเรียบร้อยครับ เพราะงั้นถ้าใครอยากขายก็คือจริงๆผมเชียร์ขายตั้งแต่ตอนนู้นนะเนาะถ้าเกิดใครเข้ามาดูครับ ตอนนี้ก็ยังขายได้อยู่นะครับ ก็คือแบ่งไม้ขายไปต่อได้อีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ LUNA นะครับ ส่วนซื้อนี่เลิกคุยกันนะครับ ตอนนี้เราเน้นขายอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ Litecoin นะครับ Litecoin ยังใกล้ๆเดิมนะครับ ตอนนั้นที่ผมคุยกันว่าให้ซื้อที่100ขายที่120ใช่ไหม ประมาณ120 ตอนนี้ก็คืออยู่ที่126นะครับ จุดที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย100นะครับ สัปดาห์เส้นสีเหลือง133 เราจะใช้จุดนี้เป็นจุด take profit ก็ได้ก็คือใช้ที่ประมาณ130 133เนี่ย take profit ก็ได้ แล้วก็ไปทยอยเก็บใหม่ที่100นะครับหรือใครจะขายล็อกกำไรที่ถ้าหลุด120 ก็จะขายประมาณสัก120 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มัน125เนาะ126โดยประมาณ ต่อไปก็จะเป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็จะพบว่ามันทะลุเหมือนทะลุตรงนี้ก็จริง แต่ว่าสุดท้ายก็มาติดตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 0.14 ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ผมว่าถ้าอย่างนี้ก็เราก็ถ้าเกิดใครมีของก็รอดูไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเหมือนเดิมครับ 0.11 แต่ถ้าเกิดใครมีอยากจะล็อกกำไรขายนะครับ 0.15 ได้ 0.18 ได้นะครับสำหรับการเล่นล็อกกำไรสั้นๆ ขายออกนะครับ ส่วนชิบะนะครับชิบะก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามีแนวโน้มจะขึ้นมากกว่านะครับ คือตรงนี้มันดูเป็นภาพขาขึ้น เนาะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าจะขึ้นได้สมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องทะลุ โซนนี้ครับ 3,300 นะครับตรงนี้ตอนนี้อยู่ที่ 2642 นะครับยังไม่ถึง 3,300 แล้วก็รอกันดูกันไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเก็บนี่ตรงนี้แถวนี้ครับประมาณ 2250 นะครับตรงนี้น่าสนใจสำหรับใครอยากเล่นชิบะนะครับ คิดว่าน่าจะหมดแล้วหมดแล้วครับประมาณนี้เนาะก็เอาเป็นว่า ในเบื้องต้นนะครับสำหรับ Cryptocurrency ในอาทิตย์นี้ เรียกได้ว่าเหรียญหลักๆแล้วกันครับผมว่าดูทรงเริ่มสวยเริ่มกลับมานะครับส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญแบบ น้องหมาอาจจะยังไม่ perform เท่าไหร่นะครับส่วนเหรียญที่เป็น เหรียญที่ไม่ใช่เหรียญหลักอย่างเช่นตัว Avalanche เนี่ยครับกับ LUNA เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับก็ติดตามดูกันต่อครับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าถ้าเกิดผมยังว่างทำคลิปให้อยู่นะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับโดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย8หัวข้อใหญ่8หัวข้อย่อยแล้วกันแต่ว่าเป็นในกรอบ5หัวข้อใหญ่นะครับซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่1กับข้อที่2ซึ่งผมว่าจำเป็นมากๆอาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับแต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับแล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุนซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่2ก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับคือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกันหรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวเราเองนะครับเพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับจะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับหัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับผมแบ่งออกมาเป็น4หัวข้อย่อยนะครับก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับคือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับเงินเฟ้ออัตราการจ้างงานนะครับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับพวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจแล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับหัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือก Broker ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามี Broker ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ 3.2 หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business ของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่4นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆไม่ว่าจะเป็น MACD RSI เนี่ยเคยได้ยินเอ๊ะมันคืออะไรอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่5นะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ 200 บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ 4 ก็คือ 4 ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น 800 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ แอดไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง QR code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ